นี่เราจะคุยกันในเรื่องของการดูแลสุขภาพสำหรับวัย 50 บวก ในเรื่องของ Resveratrol ช่วงนี้เราก็จะแบบวนๆนะ พูดถึงในเรื่องของสารอาหาร แล้วก็ในกลุ่มของพวกไฟโตนิวทรีเอนต์ต่างๆนะคะ ที่ดูแลสุขภาพร่างกายของเรา โดยเฉพาะในวัยแบบ 50 up ขึ้นไปหรือ 45 up อย่างเงี้ยเนาะ เป็นช่วงที่อาจจะต้องการการดูแลเป็นพิเศษ ใส่ใจ มากขึ้นกว่าปกตินิดนึงนะ ในกลุ่มในเรื่องของ สารที่สำคัญ สารออกฤทธิ์ที่สำคัญในพืชแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีแตกต่างกันนะ อย่างใน Resveratrol เนี่ยมันจะเป็นสารประกอบในกลุ่มของ polyphenol นะก็คือแบบเอาง่ายๆเป็นกลุ่มใหญ่ครอบจักรวาลเลยนะกลุ่ม polyphenol เนี่ยนะแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มย่อยก็กลุ่ม stilbene แต่แบบช่างมันเถอะนะให้พวกเรารู้แค่ว่ามันจะเจอมากในเปลือกองุ่นแดง ที่เขาเอาไปทำไวน์แดง เพราะฉะนั้นในไวน์แดงก็จะมี Resveratrol นะจ๊ะถั่วลิสงก็มีเบอร์รี่ต่างๆ เช่นบลูเบอร์รี่มัลเบอร์รี่พวกนี้ก็ถือว่ามันก็จะมีเหมือนกันนะ แต่ว่าสัดส่วนมันอาจจะไม่ได้มากเหมือนกับเปลือกองุ่นแดงจะมีมากสุดอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพืชอื่นๆก็มีเหมือนกัน ทีนี้คุณสมบัติของเขาหนึ่งก็คือในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมันก็จะเป็นตัวที่จะทำให้เราแก่นั่นเองนะจ๊ะ ความแก่มันก็จะแบบจุดเริ่มต้นก็คือเซลล์มันเริ่มเสื่อมสภาพเนาะ อันที่สองก็คือเรื่องของการต้านการอักเสบพวกเรา เพราะฉะนั้นก็คืออวัยวะ อันนี้พูดถึงอวัยวะแล้วนะ ถ้าอนุมูลอิสระพูดถึงระดับเซลล์นะ แต่พอต้านอักเสบมันขึ้นมาเป็นระดับอวัยวะแล้วเช่น หลอดเลือดนะคะ หลอดเลือดของเราเนี่ยแหละ ที่เวลาที่มันมีการอักเสบแล้วมันก็จะทำให้เกิด ภาวะหลอดเลือดแดงแข็งหรือ atherosclerosis อย่างเงี้ยยกตัวอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นการอักเสบเป็นเวลานานๆเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายนะคะกับร่างกายของเรานะคะ แล้วก็ถ้าแบบอักเสบไปนานๆ ร่างกายสู้ไม่ไหว มันก็จะเกิดการกลายพันธุ์ได้ของเซลล์นะ ก็กลายเป็นเนื้อร้ายได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของการ ป้องกัน การกลายพันธุ์นะ ป้องกันการกลายพันธุ์ ง่ายๆก็คือว่าป้องกันในเรื่องของมะเร็งนะอันที่4นะคุณสมบัติอันที่4ของ Resveratrol นะก็คือกระตุ้นยีน ยีนตัวไหนเอ่ย กระตุ้นยีนที่ เกี่ยวข้องกับความ ยืนยาวของอายุนะในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็จะมีผลก็คือว่ามันจะช่วยป้องกันการทำลายเซลล์จาก oxidative stress นะหมายความว่า ตัว Resveratrol เนี่ยเป็นตัวที่จะจ่ายอิเล็กตรอนนะให้กับพวกอิเล็กตรอนอิสระที่เวลาที่ ร่างกายถ้าได้รับมาเนี่ยนะหมายถึงว่าถ้าร่างกายเซลล์ในร่างกายขาดอิเล็กตรอนมันจะทำให้เซลล์นั้นอ่ะมันเสื่อมแล้วก็ตายลงไปนะคะประเด็นก็คือเวลามันตายมันเหมือนโรคติดต่อเซลล์หนึ่งตายมันก็จะไปแบบแย่งมันก็จะเกิดการแย่งอิเล็กตรอนกันก็จะทำเหนี่ยวนำให้เกิดเซลล์ข้างเคียงมันตายไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัว resveratrol เนี่ยมันก็จะเป็นตัว ป้องกันการทำลายเซลล์จากพวก oxidative stress นะคะซึ่ง oxidative stress มาจากไหนหลักใหญ่ที่สุดนะ oxidative stress เนี่ยมาจากออกซิเจน ออกซิเจนที่เราหายใจเนี่ยเหรอออกซิเจนนั่นแหละแต่ออกซิเจนเนี่ยมันจะมีประจุหลายรูปแบบนะมันไม่ใช่ O2 อย่างเดียวนะ O2 คือมันเสถียรเนาะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ O2 ติดลบหมายความว่ามันถูกดึง อิเล็กตรอนออกไปเริ่มลึกเลยเนาะ ถูกดึงอิเล็กตรอนออกไปสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ออกซิเจนนั้นนะกลายเป็นตัว ไปทำลายเซลล์นะคะเหมือนโอโซนอะไรอย่างเงี้ยนะหลายคนบอกโอโซนมันดีคือหารู้ไหมว่าไอตัวโอโซนเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำลายเซลล์ของเราเหมือนกัน Oxidative stress มันจะมีหลายซีรีส์นะที่เกิดจากออกซิเจนนะมันจะมีหลายซีรีส์มากนะอันนี้เฉพาะในส่วนของออกซิเจนอย่างเดียวนะ แต่ว่ามันจะมีแก๊สอื่นๆอีกที่มีคุณสมบัติทำลายเซลล์ในแง่ของการ เป็น oxidative stress นะอย่างเช่น ในไนตริกออกไซด์หรืออะไรอย่างเงี้ยอีกมีอีกเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา เจอมลภาวะนะมลภาวะต่างๆ ก็เป็นตัว oxidative stress หรือว่าทำให้เซลล์เราเสื่อมแล้วแก่ ได้เยอะแยะมากมายเลยในสิ่งแวดล้อมปัจจุบันนี้นะคะเพราะฉะนั้นตัว resveratrol ก็จะเป็นสารในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะที่ไปป้องกันการทำลายเซลล์จากในกลุ่มของ oxidative stress ต่างๆทั้งหลาย พวก oxidative stress เกิดจากร่างกายสร้างขึ้นมาเองจากภายในร่างกายเป็นปกติอยู่แล้วนะ เช่นสมมติว่าเวลาเราออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าเวลาเราออกกำลังกายที่มันไม่ได้ overtrain อ่ะ มันไม่ได้หนักจนเกินไป ร่างกายเรามันสามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ ก็คือมันเอาอยู่ มันจะมี กองทัพสำรองในการจัดการกับพวก oxidative stress ที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่เราออกกำลังกายหรือเกิดการหายใจระดับเซลล์อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา overtrain หมายความว่าออกกำลังกายหนักมากๆ หรืออดนอนหรืออะไรก็แล้วแต่ป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ร่างกายมันเอาไม่ไหวนะถ้าในภาวะแบบนั้นร่างกายเอาไม่ไหวนะจะเกิดเซลล์ถูกทำลายได้นะในเรื่องของการต้านการอักเสบการต้านการอักเสบเนี่ยกลไกของเขาก็คือไปยับยั้ง สาร ก่ออักเสบ เช่นพวกอะไรบ้าง เขาก็จะไปยับยั้งอันนี้จะแบบว่าแนว biochem นิดนึงนะพวกเรานะ ซึ่งมันเป็นตัวการที่ทำให้เกิดการอักเสบนะ แล้วก็ COX-2 COX-2 เนี่ยก็คือ มันจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบปวดบวมแดงร้อนเนาะเพราะฉะนั้นอย่างสมมติว่าเวลาใครที่ สมมติว่าข้อเคล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะร่างกายมันก็จะปล่อยพวกCOX-2 อะไรพวกนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินพวกยาปวดบวมอักเสบเช่นกล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบพวกนี้นะคะมันก็จะเป็นในกลุ่มของ COX-2 inhibitor อันนี้ก็คือเอาความรู้ทางเภสัชมาเล่าให้พวกเราฟังนะซึ่งกลุ่มพวกนี้นะก็จะช่วยในเรื่องของการแก้ไขนะยับยั้งการอักเสบนะคะแต่คุณสมบัติของ resveratrol ก็มีคุณสมบัติพวกนี้เหมือนกันแต่ว่าฤทธิ์มันก็จะอ่อนกว่าเนาะมันไม่ใช่ยานะคะแต่ก็ให้พวกเรารู้ไว้ว่าอ๋อมันมีคุณสมบัติแบบนี้ด้วยในพวกกลุ่มพฤกษเคมีต่างๆทั่วไปที่มันมีอยู่ในตามธรรมชาตินะตัวนี้เดือดกระตุ้นยีนที่เกี่ยวข้องกับอายุยืนพวกเรา มันจะไปกระตุ้นที่ นะ sirtuin gene นะคะ เขาเรียกว่า SIRT sirtuin 1 เลข1 sirtuin 1 ซึ่งตัวยีนตัวนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการชะลอวัยนะเพิ่มพลังงานของเซลล์นะเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะเห็น คุณสมบัติข้อนี้นะเขาก็จะชอบในเรื่องของการใช้ resveratrol เพื่อในระยะยาวนะหวังผลว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยอายุเซลล์ก็จะยืนยาวขึ้นอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งกลไกจากการกระตุ้น sirtuin 1 ตัวเนี้ยมันจะ คล้ายๆกันกับการที่ เรา ทำ IF อะนะการทำ IF ก็จะมีผลต่อการกระตุ้น sirtuin ยีนเหมือนกัน sirtuin 1 ตัวนี้แหละอันเดียวกันเนี่ยแหละนะคะมันก็คือว่าผลเนี่ยมันคือมากระตุ้นยีนเดียวกันเขาก็เลยจับมาเหมือนแบบจับมา matching กันว่าประมาณว่า ตัว resveratrol กับการทำ IF เนี่ยได้ผลลัพธ์ต่อในเรื่องของอายุยืนยาวเนี่ยโดยการมากระตุ้น pathway เดียวกันเห็นไหมแต่ทีนี้ประเด็นก็คือถ้าเกิดว่าเรา ใช้ทั้ง resveratrol แล้วก็ทำ IF ไปด้วยโอเคมันก็ยิ่งดีนะมันก็ยิ่งดีใช่ไหมไม่ได้ว่าจะเป็นจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ